ก็พอได้กินไป
ครับมาเบิงสวนของเพิ่นแปลงนี่ครับรับอนุญาตไปแล้วครับนี่ตะโกเด้อครับตะโกทั้งนั้นเลยครับนี่ ตะโกทั้งนั้นเลยครับงามงามครับ แม่นหมดเลยครับนี่
สนสนนี่ทั้งนั้นนะ
ครับผมแม่นหมดเลยเด้อครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิทายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับผู้ใดสนใจก็ทักมาครับผมสิบอกตำแหน่งหมู่บ้านให้ครับ ครับนี่ตะโกหมดเลยครับ งามแห้งครับแต่ละต้นครับ ใส่เวลาครับใส่เวลาไม้ตะโกนี่ครับ ใส่เวลาหลายใส่เวลาหลายไม้ตะโก มันเป็นไม้ที่อายุยืนที่สุดล่ะครับถามเพิ่นแล้วครับไม้ตะโกนี่ บ่คือไม้แนวอื่นครับงามแห้งครับแต่ละต้นครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ เบิ่งน้ำกันผมสิทายซาๆไปให้เบิ่งครับ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ตะโกทั้งนั้นเลยครับ ครับนี่ ครับเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันรับอนุญาตเพิ่นละเด้อครับ บ่แม่นว่าแล่นมาเห็นก็สิถ่ายเอาเลยเด้อครับต้องรับอนุญาตเจ้าของสวนเพิ่นก่อนครับจังเพิ่นจังสิถ่ายครับ ครับนี่แม่นหมดเลยครับตะโกหมดเลยครับ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่ ครับเดี๋ยวผมสิพายางมาเบิ่งเพิ่นได้มาใหม่ครับ กำลังแต่งอยู่ครับเพิ่นได้มาใหม่งามงามอีหลีครับมันเป็นไม้สนครับไม้สน พวกนี้เป็นตะโกอยู่ครับนี่ ครับนี่แม่นหมดเลยครับ ครับนี่มาใหม่ทั้งนั้นเลยครับนี่ชุดนี่ มาใหม่ทั้งนั้นเลยเตรียมแล้วครับเตรียมเพาะชำแล้วครับนี่ แม่นหมดเลยเด้อครับนี่แม่นหมดเลย ครับนี่ แต่ละต้นครับ แม่นหมดเลยครับแม่นหมดเลยเบิ่งน้ำกันครับนี่ ต้นสนครับนี่ต้นสนครับเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันครับ ชุดนี้ได้มาใหม่หมดเลยครับ ได้มาใหม่หมดเลยนี่ เพิ่นเตรียมแล้วครับกำลังขุดมาใหม่ๆเลยครับนี่ ครับนี่ เตรียมเลี้ยงแล้วเตรียมเลี้ยงไว้แล้วครับนี่ ครับแม่นหมดเลยเด้อครับนี่ ถ้าเบิ่งตาให้มันแตกใบแตกนี่ครับเดี๋ยวผมสิมาขออนุญาตเพิ่นถ่ายไปให้เบิ่งใหม่ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาไว้อยู่ครับนี่กำลังเพาะชำอยู่ ครับนี่ เบิ่งน้ำกันครับงามงามงามครับ งานหมดเลยครับเดี๋ยวผมสิพายางมาเบิ่งฝั่งนี้จักหน่อยหนึ่งครับ ครับเนี่ยแม่นหมดเลยเด้อครับเนี่ย ไม้เพิ่นแต่ละต้นนี่โอ้สมราคาครับ ใช้เวลาครับ แต่สิเลี้ยงได้แต่ละต้นครับ โดนแฮงอีหลีแหละครับ ครับ งามงามงามครับ แต่ละต้นครับ ครับ กะสิประมาณนี้แหละครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ กะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ